สวัสดีค่ะ มีแนวกินแลงพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแนวกินแลงเลย ได้ต้มน้ำกินโอวัลตินพี่น้อง ต้มน้ำกินโอวัลตินกัน โอวัลตินซอง สองซอง กินสองซองเลยพี่น้อง ซื้อมาแพ็คหนึ่ง <laughs> ต้มน้ำแล้วพี่น้อง ต้มน้ำแล้ว โอ้ย อายท่วนๆ เลยพี่น้อง <laughs> อายท่วนๆ เลย ไม่เอา ไม่เอา เข้าบ้านเลยครับ แดงน้อยเข้าบ้านไหน เอาไม้มาดิ ไม่เอาลูก ไม่เอา อันนี้อ่ะ อย่าไปเห่าเขาเลยลูก โอ้ สองซองเลยค่ะ สองซองเลย ซองเดียวไม่อิ่ม เทน้ำจากเลย โอ้ย พี่น้องเห็นบ่นี่ อายท่วนๆ เลย <laughs> ใส่หลายบ่ล่ะพี่น้อง ไม่เอา ไม่เอา มานี่เอา พี่หมีเอา อร่อยมากเลย แก้วก็มีดอกพี่น้อง แก้วมีอยู่ มันน้อย ใส่ถ้วยนี่แหละพี่น้อง อร่อยมากเลย สองซอง ขนมปัง ขนมปัง กินกับขนมปังพี่น้อง กินกับขนมปัง ขนมปังห่อ <laughs> ขนมปังห่อ แกะยังไงล่ะ แกะยังไง มันถึงจะดูดี <laughs> เอามาเลย สี่ทีเดียว สี่แพ็ค <laughs> โอ้ย ลวกลิ้นข่อยพี่น้อง กิน <laughs> สี่แพ็ค กินท่าเข้าไปเลยพี่น้อง <laughs> ลวกลิ้นค่ะ อื้อหือ อื้อหือ ไปอิ่มท้องแล้วพี่น้อง เริ่มมันซื้อนมไอ้บีบใส่เม็ดพี่น้อง น้ำนมข้นตราหมีเนาะ อื้อหือ <laughs> กินแบบโปมๆ เลยพี่น้อง กินแบบไม่เรียบร้อยอ่ะ <laughs> อื้อหือ พี่น้องดู มีหม่องว่างบ่ ให้ดูหน้าตา อย่างเข้มข้นเลยพี่น้อง อย่างเข้มข้นเลย พี่น้องเห็นไหมเนี่ย เข้มข้นไหม